วันนี้เรียนวันที่2นะคะ เรียนวันที่2น้องหนูเนี่ยเขายังไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนมานะคะ ยังไม่มีใบขับขี่ เรียนกับครูเพื่อให้ขับรถเป็นครูก็ถ้าในกรณีแบบนี้ครูก็จะสอนท่าสอบให้ด้วยนะคะ สอนท่าถอยหลังเข้าซองกับท่าเทียบฟุตบาทจอดชิดฟุตบาทห่างไม่เกิน25 เซน สอนแค่2ท่าท่าสอบทั้งหมดมี3ท่าแต่ไอ้ท่าเดินหน้าถอยหลังตรงอ่ะมันง่าย ถ้าเราขับรถเป็นแล้วยังไงมันก็ผ่านนะคะที่ตกก็เนี่ยถ้าเราถอยหลังเข้าซองไม่เป็นกับจอดชิดฟุตบาทไม่เป็นหมายถึงมองไม่เป็นว่าจะมองยังไงกะระยะล้อซ้ายไม่เป็นก็ไปสอบเองก็จะยากนะคะ เดี๋ยวให้เขาไปสอบเองเห็นว่าได้คิวสอบประมาณเดือนตุลานะ อันนี้ก็เริ่มจำได้ จำหลักจำสูตรได้แล้วนะคะ ว่าเข้าซองยังไง ตีกันอยู่พักหนึ่ง ก็จะทำได้ ครูมีเวลาน้อยนะครูมีเวลาสอนแค่3 วันเองต้องสอนให้เป็นทุกอย่าง ทั้งขับรถบนถนนเป็นจอดเป็นถอยเป็นมันมีเวลาน้อย ครูต้องเร่งสอน สวยนี่เห็นไหมคะครูสอนว่าวิ่งให้ชิดเนี่ยให้ชิดแนวปากซองอย่าห่างแล้วก็ให้มันตรงนี่แบบนี้เห็นไหมคะนี่สวยถ้าชิดมากกว่านี้คือเบียดนะคะห่างกว่านี้คือห่างไปเข้ายากอันนี้สวยค่ะ ถ้าเรียนกับครูไม่ดื้อกับครูครูสอนให้ทุกอย่างนะคะอยากเรียนอะไรแต่ถ้าดื้อ พูดไม่ฟัง จำไม่ได้ถ้าไม่ฟังก็จำไม่ได้นะคะนี่ขั้นตอนที่1ท้ายรถเสมอหลักเห็นไหมคะหลักแรก ท้ายรถเสมอหลักหยุดรถ หลักที่อยู่ข้างรถเห็นไหมคะ หยุดรถหมุนซ้ายให้หมด นี่เห็นล้อไหมคะล้อมันหมุนมาทางซ้ายถอยหลังเข้ามา ท้ายรถคือตรงป้ายทะเบียนนะ ไม่ใช่ล้อนะคะท้ายรถคืออยู่ตรงป้ายทะเบียน นั่นคือเรียกว่าท้ายรถขั้นตอนที่2ถอยมาให้ท้ายรถนะคะเห็นเสา3นี่เสา3คือเสานี้เห็นไหมคะนี่ เสาข้างนอกนู่นอันนู่นเสา1อันนี้เสา2นี่เสา3คือมุมซองนี่ค่ะเห็นไหม ด้านขวานะคะท้ายด้านขวาเห็นเสา3เนี่ย พอเรามองกระจกขวานะคนในรถนะคะมองกระจกขวาอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นเสาเนี่ยตรงกับเสา3อันนี้เห็นไหมคะนี่ตรงแบบนี้นี่ ในกระจก แล้วก็คือล้อตรงค่ะ คือล้อตรงแล้วถอยหลังลงมาให้หัวรถ ตรงกับหลักค่ะ หัวรถตรงกับหลัก มันตรงกับปากซอง แล้วก็หมุนขวาสุด อันนี้เขาไม่ได้ยินครูหรอกนะเขาจำได้แล้วนะคะเขาเข้าเองได้แล้ว ครูสอนอยู่แป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะตีกันอยู่พักหนึ่งอ่ะ <laughs> กว่าจะจำได้ น้องเป็นคนเหม่อๆหน่อยน้องหนูอ่ะเป็นคนเหม่อๆลอยๆหน่อย ครูถามว่านี่ทำไมถึงเลือกครูทำไมถึงสมัครเรียนกับครูทำไมถึงจ้างครูมาสอน บอกครูดุดิ หนูเป็นคนอย่างเงี้ยเขาว่าหนูเป็นคนอย่างเงี้ยหนูเป็นคนลืมๆอ่ะเหม่อๆลืมๆ ต้องเป็นครูนี่แหละถึงจะสอนเขาได้เขาว่า ต้องเป็นครูเพ็ญนี่แหละ ให้สวยๆนะคะ ด้านข้างขนาน จอดสวยๆค่ะ ไม่ต้องแถมนะคะ หนูมองด้านข้างขนานแล้วก็จอดไม่ต้องแถมถ้าเอาท้ายห่าง หน้ามิตรฟาดเข้าไปแทน จ้าสวยค่ะ นี่ ด้านซ้ายขนานชิดนะคะ อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนี่เอาสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ดูห่างๆ แต่เขาทำได้แล้วแหละครูก็เตือนเขาเขาชอบแบบเอียงนิดเอียงหน่อยแถมๆหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่สวยไงเขาต้องการเป๊ะๆนะคะ นี่ซองอันนี้ครูจะจอดให้ ครูจะตั้งให้เป็นซองที่แคบแล้วนะคะ ถ้าเกิดเขาไปเจอขนส่งที่แบบซองกว้างมันก็จะง่ายกว่านี้ อย่ามองกล้องนะกล้องกับของจริงไม่เหมือนกันเวลาเขาออกเนี่ยตอนออกเนี่ยหัวรถก็จะติดกับเสานี้เลยนะ คือในกล้องอ่ะ มันมีเลนวายเลนอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองไปก็เหมือนกว้างเหมือนแต่จริงๆมันไม่กว้างที่ครูปรับเลนด้วย หน้าหลังก็ต้องมีพื้นที่เหลือนะคะ ไม่มีพื้นที่เหลือเลยติดเลยติดหน้าติดหลังใครจะไปเข้าได้ออกได้ขนส่งเขาก็ไม่ได้มีซองแบบนั้นหรอกนี่ นะคะถอยมาแค่นี้ถ้าถอยอีกก็คือชนแล้วข้างหน้าไปเลี้ยวออกสวยๆ จ้าสวยๆนะดูรถด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดถอยสุดแล้วนะแล้วนี่เลี้ยวขวาสุดนะคะ แม้มันก็จะเหลือนี่เหลือแค่นิดเดียว ถ้าแคบกว่านี้หัวรถมันออกไม่ได้หรอกไม่มีซองแบบนั้นนะคะมาเลี้ยวมา มันจะมีซองที่กว้างกว่านี้กว้างกว่าซองนี้สำหรับรถกระบะ อันนี้ครูตั้งสำหรับซองรถเก๋งให้แล้ว นี่ตัวอย่างนะคะ เรียนไปประมาณ1 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆได้แล้วนะคะท่าถอยหลังเข้าซอง เดี๋ยวจะให้ดูอีกท่าหนึ่งนะคะท่าจอดชิดฟุตบาทห่างไม่เกิน25 เซนเป็นท่ายากอีกท่าหนึ่งซึ่งคนขับรถเป็นมาหลายปีแล้วก็ตก ไปสอบไม่ผ่าน ท่าจอดชิดฟุตบาทห่างไม่เกิน25 เซนนะคะ นี่ท่าถอยหลังเข้าซอง มองในกล้องเหมือนมันกว้าง มาจอดจริงมาจอดจริงจะรู้ว่ามันไม่กว้างติดหน้าติดหลังนะคะ ก็ในกล้องไง เวลาถ่ายรูปเห็นไหมคนอ้วนอ่ะถ่ายออกมายังผอมเลย ประมาณนั้น มันไม่ได้ชัดเจน เวลากล้องติดหน้ารถก็เหมือนกันนะพอถ่ายไปเหมือนไกลในกล้องเหมือนไกลแต่จริงๆมันใกล้อะไรประมาณนั้นนะคะ